13 ที่เที่ยวในจังหวัดอุดรธานี ที่เรามีโอกาสไปสัมผัสมาแล้ว รวบรวมมาให้แล้วนะครับ จะมีที่ไหนบ้างไปชมกันเลยอ๋อแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ จุดแรกนะครับเราจะเริ่มต้นกันที่ล่องแพที่อ่างเก็บน้ำห้วยตาดข่า อยู่ที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีครับ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ยอยู่กลางหุบเขา ชวนเพื่อนๆไปกระโดดน้ำกัน ทานข้าวบนแพสนุกสนานแบบนี้เลย จุดที่2นะครับไปที่ทุ่งดอกไม้แห่งอุดรธานีนี่โอ้โหอันนี้คิดเอง อยู่ที่บ้านห้วยสำราญครับและบ้านห้วยเจริญ ทั้งสองหมู่บ้านเนี่ยอยู่ติดกันเลยครับทุกคนอยู่ในตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี มีหลายสวนมากๆถ่ายรูปกันให้สาแก่ใจกันเลย มีทั้งสวนใหญ่มีทั้งสวนเล็กมีทั้งแพโอ้โหครบเลยครับ จุดที่3ครับจะพาทุกคนไปชมวัดสวยๆบนยอดเขาที่ขึ้นชื่อที่สุดติดอันดับต้นๆของประเทศไทย นั่นก็คือวัดป่าภูก้อนนั่นเองครับ วัดนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี เป็นรอยต่อแผ่นดิน3จังหวัดครับ คืออุดรธานีเลยและจังหวัดหนองคาย ด้านในนะครับมีพระพุทธรูปปรางปรินิพพานทำด้วยหินอ่อนขาวจากเมืองคาราราประเทศอิตาลีความยาว 20 เมตร ให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าไปกราบไหว้ขอพร พร้อมกับชมวิวสวยๆแบบ 360 องศาแบบนี้ได้เลยนะครับ จุดที่ 4 ครับไปกันที่ภูฝอยลมครับ จุดตั้งแคมป์สัมผัสอากาศเย็นๆในช่วงอากาศหนาว ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติพันดอนปะโคอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี ที่นี่นะครับยังเป็นศูนย์ศึกษาธรรมชาติ มีทุ่งดอกไม้มีจุดชมวิว มีบ้านพักให้บริการนักท่องเที่ยว แล้วก็ถ้าได้ไปในช่วงหน้าหนาวนะครับ สัมผัสอากาศเย็นๆฟินแน่นอนละฮะ จุดที่ 5 ครับอยู่ไม่ไกลครับ เรียกว่าอยู่ระหว่างทางก่อนที่จะไปถึงภูฝอยลมเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือวัดภูทองเทพนิมิตรนะครับ อยู่ที่บ้านโนนเชียงค้ำตำบลทับกุงอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีฮะด้านบนยอดเขานะครับมีองค์พระขนาดใหญ่ที่สร้างจากตำนานหลวงพ่อทันใจ ภายในองค์พระนะครับมีหัวใจที่ทำด้วยเงิน และเป็นพระพุทธรูปองค์ตันด้วยนะครับ แถมยังมีจุดชมวิวด้านหลังแบบนี้ด้วยล่ะครับ จุดที่ 6 ครับไปกันที่คำชะโนดวังนาคินครับ สถานที่ที่ไม่ว่าจะไปตอนไหนเมื่อไรผู้คนก็ไม่เคยลดลงเลยครับทุกคนคงเป็นเพราะความศักดิ์สิทธิ์ของปู่ศรีสุโธและตำนานเร้นลับอย่างผีจ้างหนัง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง รวมถึงความเคารพศรัทธาของผู้คนทั่วประเทศ จึงทำให้ที่นี่เต็มไปด้วยประชาชนมากมายครับที่หลั่งไหลมาไม่ขาดสายกันเลยทีเดียว จุดที่ 7 ครับอยู่ไม่ไกลกับคำชะโนดเลยครับที่นั่นก็คือวัดป่าพุทธคยาดอนธาตุตำบลวังทองอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีวัดนี้มีเจดีย์ที่สวยงามครับที่นี่คือวัดที่ได้จำลองพุทธคยาซึ่งเป็นพุทธสังเวชนียสถานที่สำคัญที่สุด1ใน4สังเวชนียสถานในประเทศอินเดียถ้าไปที่คำชะโนดก็อย่าลืมแวะที่นี่ด้วยครับอยู่ใกล้กันมากๆเลย จุดที่ 8 ครับถ้าใครได้ไปที่อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีนะสิ่งหนึ่งที่ไม่อยากให้พลาดเลยจริงๆคือการได้ไปเปิดประสบการณ์กับการแช่ตัวแช่เท้าที่สปาเกลือครับคืออันนี้ดีมากๆชอบมากเป็นการส่วนตัวครับ
มันเป็นซูซ่า
ปวดน่องปวดเท้าปวดขาปวดเมื่อยตามร่างกายลองไปแช่ตัวที่นี่ลองไปแช่เท้าที่นี่ทุกอาการจะหายไปอย่างน่าอัศจรรย์เลยล่ะโอ้ยอันนี้จะดูเวอร์ไปหน่อยไหมเนี่ยแต่ก็จริงนะทุกคนขอบอกเลยนะว่าเขาเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่ใช้บ่อเกลือในการผลิตน้ำร้อนๆมาให้พวกเราได้แช่แช่ได้ทั้งปีไม่มีหมดด้วยครับที่นี่คือกุณพัฒน์สปาโทรหาพี่ตาได้เลยครับเอาฝากเบอร์ไว้หน่อยละกัน จุดที่ 9 นะครับจะพาไปชมพระอุโบสถดอกบัวกลางน้ำที่วัดสันติวนารามครับอยู่ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับเป็นพระอุโบสถทรงดอกบัวสีขาวหนึ่งเดียวในประเทศไทยอยู่กลางบึงขนาดใหญ่และเรื่องราวการสร้างพระอุโบสถแห่งนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้นด้วยแหละใครอยากรู้ไปชมได้ในที่นี่มีเรื่องเล่า EP 4 เราได้ทำคลิปเอาไว้ให้แล้วครับ จุดที่ 10 ครับอยู่ใกล้กันนิดเดียวครับอยากพาทุกคนไปตามรอยยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติบ้านเชียงเป็นแหล่งทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่สำคัญของประเทศไทยตั้งอยู่ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนับว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางโบราณคดีอันดับที่ 4 ของประเทศไทยที่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกครับ จุดที่ 11 ครับวัดสะมณีผู้คนที่หลั่งไหลมาที่วัดสะมณีแห่งนี้ไม่ได้อยากมาชื่นชมความงดงามเพียงอย่างเดียวครับแต่สิ่งสำคัญคือการได้มากราบสักการะและขอพรกับพระพุทธพิบูลธนาภิรมย์ซึ่งเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์และถ้าอยากขอพรให้สำเร็จดังปรารถนาแล้วก็ต้องขอเพียงข้อเดียวเท่านั้นครับซึ่งแต่เดิมบริเวณที่สร้างวัดแห่งนี้นะครับมีสระน้ำสระหนึ่งเล่าขานกันว่ามีการพบเห็นแสงคล้ายดวงแก้วชนิดหนึ่งซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่าแก้วมณีโชติเมื่อถึงวันดีคืนดีก็จะลอยขึ้นจากสระน้ำเปล่งแสงงดงามมากและเมื่อสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นจึงได้ชื่อว่าวัดสะมณีนั่นเองครับ จุดที่ 12 ครับ จะพาไปวัดที่เพิ่งกลายเป็นกระแสมาอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา นั่นก็คือวัดภูตะเภาทองครับ อยู่ที่อำเภอหนองบัวซอจังหวัดอุดรธานี แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ ที่นี่มีพญานาคราชสีทอง ชื่อมุจริน ซึ่งหลวงพ่อได้สร้างขึ้นตามนิมิต และด้วยความศักดิ์สิทธิ์ขององค์ปู่พญานาค รวมถึงเรื่องเล่าขานในวันที่สร้างพญานาคองค์ใหม่ทดแทนองค์เก่าที่ชำรุดทรุดโทรมลงไป มีเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์เกิดขึ้น อันนี้เราก็ทำเอาไว้ให้ดูแล้วในที่นี่มีเรื่องเล่า EP 3 ใครอยากชม เม้นไว้เลยครับ เดี๋ยวส่งให้ดู และขอปิดท้ายด้วยจุดที่ 13 ครับ ด้วยจุดถ่ายภาพหน้าหนาวอย่างทะเลบัวแดง ไปถ่ายภาพไปล่องเรือ ท่ามกลางบึงหนองหาน แต่ก็ต้องไปช่วงเช้านะครับ ไม่เกิน 10 โมงก็จะดี เพราะดอกบัวนี่กำลังบานอยู่ และนี่คือ 13 ที่ท่องเที่ยวจังหวัดอุดรธานีที่เราเคยไปมาแล้วครับ หวังว่าถ้ามีคนมาถามว่าไปเที่ยวอุดรธานีจะไปเที่ยวที่ไหนดีแล้วก็ส่งคลิปนี้ไปให้ดูก็น่าจะช่วยตอบคำถามได้ง่ายมากขึ้นละครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยล่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ